ไผว่าดอก
ฟ้าเพิ่นบ่อยู่
เป็นมือย่ำแข่งกันกีฬาอบตใส่กันบึมบัมบึมบัมเนาะ
สุขเฮาใส่
บ่ผิดหรอก
พี่ไอ้เขาผู้หนึ่งมานั่งกินเหล้าขาวอยู่
ปลายฟัน
ที่เขาเจอตะกอน
เอาใจซอยน้ำสู่อัน ให้โชคให้มานได้รางวัลใหญ่เด้อสาวเพื่อคนที่อายหา
มึงแย่กูย่ำไหน
เจ้าอยู่หม่องใด
เงินออก
ว่าแล้วว่ะ
ก็ดีใจ
เอากูไม่เคยให้มึงว่าบอล
นำคือเก่าบ่เครียดบ่ขมให้
หายอยู่
กูยืมเป็นร้อยคุณตอนนั้นน่ะ
เจ้า ที่ทิ่ม
เนี่ย
กูยืมเป็นจักร้อย
ฮักเฮา
เป็นร้อยคุณเนาะ
กูก็พูดอย่างนั้น
แค่จะบ่ได้เงินดอกหาย
อย่างนี้ไม่ใส่
มันมีอยู่หรอ
เดี๋ยวมันก็ผูกแขนแล้วนะดาบ
เออมันไม่ยากหรอก
เออแม่น เดี๋ยวบ่เอาขึ้นดอก
ให้เจ้านั้นไป
มึงหูว่ากูผูกแขนพี่ยักบาท
ไม่ว่า
หกร้อย
เพิ่นบ่แม่
มันเป็นหนี้กูห้าร้อยผูกแขนกูว่าบ่เอาน้ำดอก
นผู้สา
เอออีนี้เป็นหนี้กูเงินห้าร้อย
ว ของเฮา
กูผูกมันร้อยหนึงกูบอกว่าเออหนี้บ่เป็นหยังบ่จ่ายดอกกูมันหกร้อย
จื่อเอา คักคักเด้อใจ แม้นสิยังฮักเขา
ว่ากูดีบ่
แม่นผูกให้หกร้อยแล้วว่าจะหนีกับว่าใจมัน
คือเก่า
เฮ้ยมันจะผูกให้หกร้อย
ก็ต้องถอย ออกมา
โอ้คือขี้แห้งเลยวะ
ไกลๆ ตอนนี้เพิ่นเป็นแฟน
มึงก็ยืมเงินกูหลายๆที่ล่ะ ย่ำมือผูกแขนกูก็สิได้เอ้าบ่เป็นหยังบ่ต้องจ่ายดอก
บ่เป็นหยัง
ขึ้นแล้ว
เอาไว้
โอ้แดดคือแห้งเดบาด
แม้น้ำตาสิไหล
แล้ว
ก็ต้องเฮ็ดใจ
บ่ายสามบ่ายหยังคนนั้นนั่งชิลๆกันแล้ว
ยามคิดฮอดเขา
บ่ต้องจะกินให้เมาดิ กินแบบ เป็นยา
กูกูก็คือที่ได้ คนหลายแต่ว่า พ่อกูก็คนหลาย
กูยังคนหลายยังเบิ่งพุ่นน่ะ
พ่อกูไม่ค่อยคนหลายแบบนี้เลย แม่กูก็แบบ แต่ว่าเอ้ยคนหลายกันของแขนเรา
เพิ่นบ่แม่นผู้สา
มีหนวดพ่อ
ว
ผู้ใดบอกวะ
ของเฮา
ก่อนมึงบอกขึ้นมาอย่าง ไม่เบียร์กินเด้รอบพึ่งแขกกู
จื่อเอา คักคักเด้
สมองกูทำงานทันทีเลยแม่งนี่
อใจ แม้นสิยังฮัก
อันมึงบอกกูบ่ขึ้นพ่อเลยเนี่ยกูบ่ได้อยากเลย
คือ
เดี๋ยวเพิ่งเปิดได้มันฟูเด้ เดี๋ยวเดี๋ยวคอยไปจับไปจับมันฟูเด้
ก็ต้องถอย
เป็นยัง
ออกมา
มันกระแทก
ไกลๆ
กินอยู่บ่ กินไหม
ตอนนี้เพิ่นเป็นแฟ
ก่อน เอามันขวดจักบาทวะ
นคน
คนหกหา
จำใส่
ทอดมันจะบาด
สมอง
อีกบาทหนึ่งดิ
เอาไว้แล้วกิน
เอาไว้
กินเบียร์บ่ไอ้
แม้น้ำตาสิไหล
แม่น
เออต้นมา กินหลายเด้อ
ซื้อซื้อแก้วมาบอกเนาะ
เออพี่แก้ว
เออ
เออก็กิน
ให้กินเยอะให้มันกินเยอะ
บ่แต่บ่กินหลายดิ
เออ
แม้น้ำตา
อย่าไปให้มันไหลเจ้าก็ได้
สิไหล ก็ต้องบอกใจ
มีน้ำสไปได้เว้ย
เรียกไอ้
สไปน้ำเปล่า
บ่แม่นผู้สาวเฮา
น่าจะไป
แล้
โอ้ยใส่น้ำแข็งหลายเนี่ย
เออเดี๋ยวให้นี่น้ำมันอีกหรอก
เจ้าก็ได้
แม่ไม่กินหลาย
ได้ล่ะ
โอ้ยแล้ว
โอ้มันก็เกิน
โอ้ เจอเฮานะ
เอ๋
กินกับไอ้ไอ้กินกับไอ้เด้อ
เออว่าว่า มันมากินเหล้าบางเวียนอ่ะ
มาลิ้นมาให้กูนี่ลิ้นมาดูล่ะ
บ้า
แม่อยู่กินเยอะเออมันกินเยอะกินเหล้าจำได้แล้วมันกินเยอะ
ลิ้นเบียร์ให้พูดแม่ กินเป็นอย่างที่บ่กิน
เมื่อไหร่กูว่า
เฮ้ยกินกินได้ไหน
พอพอ ลงลิ้นให้ผู้อื่นเนาะ
น้องเศร้าโดดแล้ว
จงไอ้ไอ้ปูนมาหน่อย
เมื่อไหร่อย่างเดียว
ไปให้ไม่ได้ให้
อ๋อ
เราให้แล้วน้อง
จะกินไรได้
เดี๋ยวจิเตะผู้ใด
ครับครับไม่กินอะไรหรอก เอามาหยอดตา
ดีแท้นี่มึงนี่
เขาเตะกี่แล้วสามตาล่ะ
บ่
ที่ตา
เออ
มาด่วนหนึ่งหนึ่งก็จะไหวก่อนมาเอามือนี่
อีกแล้ว
หนึ่งหนึ่งห้าสองคน
เป็นอย่างมันก็ต้องมีผู้อยากเตะกูแล้วกูเตะกะ
เอามึงเตะเก่งเนาะกันพวกเก่งไม่ผู้ใดอยากเตะนำเลยก่อน
ว่ากูเตะกาก เตะกากวันนั้นเลย
เอาคนเก่งนี่เขาอยากเตะนำ
วะกูเก่งมึงเนี่ยแบบ
อีเดีย
อืมเอาเลย
กูกินข้าวเดียวที่เบิร์ดโลกเมืองผู้อื่น
วางว่ะ
หิวน้ำบ่
โอ้ยกินอะไรเดียวแม่งใต้ไป
บักอันนี้
เบิร์ดเลย
อ๋อมันเบิร์ดโหลดกูว่าน่ะแม่งเนี่ย
บอกว่ากินอะไรเดียวเนี่ยไปเบียร์เบิร์ดแก้วแล้วฮะเนี่ย
บ่
บอมันใส่ช่วงจังหวะไอ้ผู้คันไปเนี่ยมันสั่นไอ้เบิร์ดก่อนเลย
กินหน่อยเดียวเลย
กาวว่าเบาเท่าเดียวพอ
เอาดีๆเด้
เออ
เป็นยังมาหยากกว่าอีกแล้ว
หน่อยเดียวซัด
ยุ่นบอกวันถือว่า
กลับไปเงี้ยกินเบียร์เต็มดัง
ผู้เดียวเลย
<laughs> ไปหาแม่เจ้าอีกแล้ว
ป้อมทางแล้วอ๋อต้องเฮ็ดเป็นได้ทุกอย่าง
ว่ามันก็ธรรมดาแหละเอ้าเจ้าสิมีโอกาสกินบ่คันบ่มาเล่นน้ำซุปไข่
บ่มี
นั่นละนั่นละชีวิตใช่ซะ
แล้วเป็นโรคไปยังนี่
เหลือ
ตายอีนี่
เนี่ยเป็นโรคยังนี่
นั่นละชีวิต
โอ้หรือซุ่มข่อยเจ้าซุ่มเป็นโรคเด้สิ
เมาหรอบัดนี้
บ่เมา
จะย่างกลับบ้านมาเลย
หมูจ้าอยู่ทางกลับบ้านก็ได้
น่านั่นเลยฮะ
เดี๋ยวไปอัดคลิปเจ้าอยู่มา คิดคอนเทนต์มาออกอีกแล้ว
เริ่มลิ้นพันแล้วเนี่ยก่อน
เออแก้เดี๋ยวแก
บางเวียบเอากินอยู่บ่นี่ก็เอาให้บางเวียบกินนั่งหน่อย
งั้นนอนกินน้อยปลุก
ดีนะหมูกอดเจียวไม่ได้
ว่ามันขี้เกียจกูเด้
บ่ได้ โอ้
กินแมงกูแก้วสิ
ตัวไหนต้นเนาะ
ชน
ไม่ชวนใส่กล่องว่าเลย
ว้า
ที่ตัน
อ๋อมันครบเสร็จ
เสียบแมง
ว่าแล้วยิบเอาอย่างเดียวเลยงานเนี่ย
วัด
บ่บ่บ่ต้องสูบเลย
นี่โพดแล้วเนาะแบบคุยตบหัวกูอีกแล้ว
จะจะไปสูบเลย
อย่าเด้อบีบบีบใส่มาเลย
ผู้อื่นเขาอายเบิดได้ก่อนผู้ใดเกิดก่อนกูก็ยัง
เออ
หมายถึงรุ่นว่าบ่กูเข้าใจหมายถึงกูเป็นคนแบบจังซี่แหมบ่ว่าผู้ใด กูเอิ้นอายเบิดเอาอีหลี
เหมือนแหละ
ที่เกิดปีเดียวกันคันเรียนก่อนเนี่ยกูก็เอิ้นอายเบิดเด้
น้าไอ้ นายเนาะเออ
บ่รู้ว่า คันเฮานับถือเขาเขาก็นับถือเฮาเด้
น้องนับถือศาสนาคริสต์เด้
เอาอีหลีเลย
ห้านับเทียน
ภาษาข้างจังเนื้อน้อง
เดี๋ยวเริ่มซึมเลยนี่เริ่มอยากมีคำบอกได้ป่ะ เอาอีหลีบอกว่ากูได้อย่าอย่างไอ้ปูกี้กูยังเอิ้นอายนะบ่เคยเอิ้นปักจ้าเถื่อ เอาอีหลี อีหลีเด้อเฮาเอิ้นอ้ายเบิด
นอกจากบักตากับพวกพี่นะ
เออแม่นนอกจากบักตาบักพี่อีหลีอันนี้เล่นแบบมัน ไป
บ่กันเรียนน้ำกัน
เออ
จังกันเห็นว่าบักฟิวเอิ้นเฮาบักบักจังซี่
อืม
บักฟิวบักเขียว
แม่น คันเล่นนำกันมันก็สิเป็นอีกแบบหนึ่ง
คน
แม่นกูเข้าใจอยู่ บ่รู้แต่ว่ามันขึ้นอยู่คนกับ
อีกจักหน่อยมันก็สิเอิ้นกูบักแล้วบัดนี้
บางเวียมาโซ่ใครหามอยู่นี่ล่ะ อื้อ
มีแต่ ตะกี้ รุ่นรุ่นบักบอลนี่มีบักฟิวบัก บักดอมบักตีน้อยบักหยัง เอิ้นกูอ้ายเอิ้นเรียนนำกันดูหลาย
อืม
แต่แต่บ่ได้เอิ้นบักดอกเอิ้นนิดหน่อยซื่อ
อืมเริ่มไป
คือจังกูเอิ้นอีดีกว่าเอิ้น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 จังซี่
เออ เออ แม่นก็เอื้อนแต่เอื้อน
เอิ้นเอิ้นชื่อชื่อบ่มันม่วน
หวนๆเนาะเออ
เอิ้นชื่อจริงทางอย่าง
บ่มันหมายถึงแบบซุมที่เป็นแบบคือจั่งเจ้านี่แหละข้อยก็บ่ ข้อยนับถือเดะ
เออ
เจ้าบ่รู้ว่าคลิปข้อยดังฮอดเบิดโกบ้านเขาก็มาถามผู้ใดหั้นผู้ใดหั้นคลิปเจ้าน่ะดังคือหยังเดะข้อยเลยว่าโอ๊ย
ดังบาทบ่
รุ่นอ้ายข้อยพู้นเด้อหั้นข้อยเว้าจั่งซี้ล่ะ บ่แม่นเออเขานึกว่าเด็กน้อยทางใดว่าซั้นเดะเอาอีหลีข้อยเลยว่าโอ้รุ่นอ้ายข้อยพู้นเด้อ
จะว่าดังบาทบ่
มีแต่คนถามเดะ
เออเออ
<laughs> แล้ว
ว่าได้อีกคนหนึ่งพอดีเลย
เอาอีกแล้วบักอันนี้
เงินบ่มีมีแต่สิสแต็กควยเอ้ย
มาฟรีลูกมาป่ะ
เบอร์มันเรียกเต็มที่ดอกมูคู่แค้นนะไปโหลด ไป เตือน
ไม่ไปแกะกับเปียกไอ้กล้องกินซื่อๆนี่ไม่เอา
บ้า
เขาเปียกไปนี่เคยกินเด้อตีอยู่ซื่อ
เอาหิวเข่าเนาะว่าจะกิน
เอาพี่
ข่อยบ่
เข่า
คือหอด
ทันกินข้าวอยู่แล้วก็บ่ทันกินข้าวคือกันเนาะ
ต้องกินเขาดิ
แล้วก็ว่าเราหยอกแม่
กินอีหลีเลย
อยู่ซื่อจักก่อน กูไอ้สัญญาอย่าว่ากันว่ามันเนาะเออ
ของไอ้พงพัดบ่
กูมาแต่ตรงอย่างมาพอดีกูก็เลยจอด
เจ้าไอ้เสือเจ้าบอกปีเจ้าว่ากันนั่งหัวอย่างเนาะ
จอด จอดรถอันรถพ่วงอยู่หน้าบ้านเราเลยว่า
น้ำข้อกระใส่จนว่าเราค่อยกลับมาเอา
บางเว็บดอฮอดร้อยให้เก้าบาท
ไอ้ยากลองได้หอดพัน
เอาลองเบิดดูเฮาบอกอยู่จริงจังเลยนี่ดอร้อยหนึ่งเอา
เบียร์คนนึงไป
บ่
สมทบพร้อม
มันบ่เล่นบ่หัวอีนี่เว้ย
เอากูก็ว่าอีนี้นี่แหละมึงจ่ายพร้อมไหม
โอ้นี่นี่เอาอีหลีหันมาเว็บดอฮอดร้อยให้เก้าบาทอีหลีเลยตอนนี้เลย
ได้ได้ได้
เนี่ย
เอาบ่ฮอดลอยมึงใจายให้มันเก้าบาทด้วยกัน
แต่เขายังดอกบ่ทันหอดลอยอยู่
ของข่อยกายอยู่
เขาขี้ขลาดนะ
ปวดขาดิ
ก็เอาเออบางเว็บดอดู
ใครก็อย่าไอ
เจ๊สโลคือทางมานี่คือนั่นพอจอด
เออบางเว็บไทยเฮานำ
ใครก็ไอ
พอแล้วปิดปิดไว้นะปวดเอาโทรศัพท์มาแน่นะ